คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเลาะเบิ่งเห็ดป่าประจำปี 2022 เด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ มาบ้านหมู่ค่ะ วันเกิดหมู่ก็เลยเอาของขวัญมาให้หมู่นิดนึง แล้วก็เลยมาลองแวะเบิ่งค่ะ หมู่บอกเขาซื้อแล้วแม่ค่ะ เลยพากันมาเลาะเบิ่งว่ามันสิพอหาเก็บหม่องอื่น อ้าว ดอกหลุด นี่ค่ะ เห็ดมันปูเนาะค่ะเนาะ หมู่บอกว่าซ้ำนี่ ซ้ำนี่เขาก็ซื้อเลยเด้ค่ะ แต่ว่าฝนมันบ่ตกนะคะ มันเก็บบ่ได้ มันเก็บแล้วมันก็บ่มีน้ำหนัก จั่งใดสิได้เงินร้อยเขา พากันเว้ากัน หมู่ก็เลยบอกว่า เก็บไปผัดใส่ไข่ หรือว่าเฮ็ดมากาตอนเช้าจั่งซี้ค่ะ เอาเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ ดอกน้อยๆ โอ้ย เคลียร์อันนี้ซื่อมันก็พอเก็บ ดอกน้อยๆ จ่งไว้เนาะหญิง เคลียร์ซื่อๆ มันก็นั่นแหม เออ เออ เอาไปก็บ่ใหญ่แล้ว มันเริ่มบานแล้ว เออ หมู่บอกว่าเห็ดรุ่นแรกก็สิประมาณนี้แหละค่ะ บ่ค่ะ ตำน้ำพริก ผัดใส่ไข่ เฮ็ดมากา แบบอาหารฝรั่งเลยค่ะ อร่อยเด้ ย่านหยัง เออ เออ แม่นอยู่ ปีนี้ข้าวบ่ค่อยดีปานใด บ่ค่ะ เริ่มหน้าแห้งแล้ว เห็นมันไข่มา เห็นมันเป็นมา มันปีนี้ข้าวเห็ดบ่ค่อยดีปานใด สิจ่ายภาษีนี่บ่ไหวเด้ ขี้แตกเลย ไปผัดใส่ไข่ ไปตำน้ำพริกเนาะหญิง แม่นหมดค่ะ เออ ดอกน้อยก็บ่ต้องเป็นดอก เฮ็ดเป็นดอกเลยเนาะ ลวกแล้วเฮ็ดเป็นดอกเนาะ เอาคนมาเก็บ เอาไว้มันก็สิเหี่ยแห้งไปซื่อๆ แล้วเนาะนี่เนาะ ห้อยคนมาต่อแบบว่าหลุดแล้วก็มีแหม มันหลายคักนะ ดอกน้อยๆ เบิ่งแหน่ ไต่เฟิร์นเต็มอยู่ ฝนบ่ตกใส่ ถ้าฝนตกใส่ก็สิอันบานไปเลยน่ะ บานไปบ่ใหญ่ เห็ดรุ่นแรก ฮอยเขาเอาเฟิร์นปกไว้ ย่านมันแห้ง เออ ยำเปาะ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  อยู่ใต้เฟิร์นก็สิขายาวจักหน่อยน่ะเนาะ แม่นเหมิดเด้ง ก็สิแม่นฝรั่งละมั้งมาเก็บมา ย้อนเอา กระดอกใหญ่อยู่เด้ แต่ว่ามันบ่มีน้ำหนักแหม เก็บเท่าไหร่จังสิได้เงินเขาล่ะ
เอาไปผัดกินโลด
ถ้าพูดถึงว่า ถ้าเอาไปขายนะ ถ้าพูดถึงหาเก็บขายนะ เห็นบ่ อยู่ใต้เฟิร์นนี่มีหมดเลยนี่ นี่ โอ้ย เสียมันนั่น เสียมันนั่น ดอกเลี้ยงๆ น้อยๆ แม่เต็มอยู่ เออ เออ มันรอฝน ถ้าฝนตกอีกใส่เทื่อนึง แต่ว่ามื้ออื่นว่าสิมีฝน มันสิตกบ่ เอ้า สิบ่โลละ 120 พุ้นบ่หึ ติ วันอาทิตย์ว่าสิไปเลาะลองเบิ่งอยู่แหม จักสิเลาะบ่ดอกร้านเป็นจั่งซี้ ผู้ใดล่ะไปขายก่อนสิฮู้ติ เบาบ่นี่ เก็บเป็นถังหนึ่งสิได้พอ 200 บ่นี่ โอ้ย ยุง เบิ่ง ห้อยเขาเอาแล้วบัดนี้เขาเอาเฟิร์นปกไว้ เอาเฟิร์นปกไว้ โอ้ย
พอมานี่เหลืองแบบสว่าง
เออ โอ้ ตั้งแต่คนฮู้แล้วช่วงหน้ามันฝนตกแล้ว แล้วก็เหลืองอร่ามสว่างคือกัน ยุงคักยุงแน่ เอาละค่ะ มาเจออีกจุดนี่ค่ะ หลายค่ะ เต็มโพนเลยค่ะ แต่ว่าดอกประมาณนี้ล่ะค่ะ สิว่าหลายบ่หลายเห็นบ่ค่ะ มันอยู่จังเสียค่ะ เนี่ย มันมีฮอยคนมาหยอดแล้วเด้ค่ะ นะ ดอกประมาณนี้ก็ประมาณบ้านเฮาก็คือเหรียญบาทเนาะ เขาเอาประมาณเนี่ยค่ะ ถ้ามันเก็บนะคะ แต่ว่ามันต้องเก็บนิดเดียวก็สิได้โลละค่ะ แต่ว่าฝนมันบ่ตก มันสิบ่หนักเด้ค่ะ เต็มเบิ้งไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ หมู่ว่าเก็บออกไปก่อน เพราะว่าเห็ดช่วงนี้ก็สีดอกจังสีล่ะค่ะ เก็บไปตำน้ำพริกก่อน นี่คือเขาเอาเขาซื้อแบบนี้ล่ะค่ะ ช่วงนี้ ปีที่แล้วเริ่มต้นโลละ 150 หมู่ว่านะ ยุงหลายๆ ค่ะ หมู่เพิ่นมาเลาะเบิ่งรอบนึงแล้วมันบ่ใหญ่แฮง เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบ่เก็บ แต่ว่าก็มีคนมาหยอดแล้วล่ะค่ะ คนไทบ้าน ชาแนลเก็บให้เพิ่น เพิ่นว่า หวาย คือไปเด็ดขาเพิ่นนะ เพิ่นว่า คนไทบ้าน ชาแนลค่ะ แต่ถ่ายวิดีโอบ่ได้เด็ดขา คนไทบ้าน ชาแนลก็เลยว่าเดี๋ยวสิเด็ดให้งวดนี้ อุ้ย มันนี่มันพลอยไหมคะ เนี่ย เห็นปะ อยู่ใต้เฟิร์นนี่แม่นหมดเด้ค่ะ เนี่ย อยู่เสีย เห็นปะ อันจังเฮาบ่เห็นเนี่ย มันก็สิเหยียบแตกเลยเด้ค่ะ เหยียบมันนี่หลายหลาย บ่แม่นฉันเหยียบบ่ละติ มีดบ่ได้เอามาค่ะ ถ้ามีดมาก็ ถ้าแม่นเอามีดมาก็สิแม่นพากันปาดลงไปก็สิ มันก็โตน้อยๆ เสื้อน้อยๆ มันก็สิขาดจังซี่แหมค่ะ พู้นน่ะ <laughs> มายังปากเปาะอยู่ ซ้ำนี่อะเนาะ เขากำลังซื้อดีๆ เนาะ เต็มอยู่ มา เออ แต่ว่ากะจ่งไว้อยู่เด้ บ่ได้เคลียร์เบิดเด้ พุ้นน่ะ หลายคัก
มันบานแล้ว มันบ่ใหญ่ดอกนี่
เออ มันบานแล้ว มันบ่ใหญ่ดอกเนี่ย แต่ว่ายุงมันคือหลายแท้
อ๋อ คนมาเก็บไปกินหลายรอบแล้ว
เพราะคนมาเคลียร์หลายรอบแล้ว
เพราะว่าตอนเฮามาเทื่อที่แล้วมันบ่ทันได้
อืม
บ่ทันได้ถึงอาทิตย์เลย
เออ
มันก็แค่ขี้โง่ข้อซองซื่อๆ เฮาบ่อยากกิน
แต่ว่ามันส่ำนี่ก็ถือว่าบานแล้วเนาะ
บานแล้วนี่
เขาก็ซื้อประมาณนี้
ฝนตกใส่ก็จะได้น้ำหนักอยู่ ถ้าเธอมันนั่งเก็บ
โอ้ย
เอายากันยุงไปฉีด
นี่การมันนั่งเก็บพร้อม สิบ่ได้เอาตังค์มานำติแนวนี้
คือมาหลายแท้ มาหลายนี่ยุงนี่มาหลาย
ยุงแล้ว มา น่ะ โอ้ ฉันก็ได้ ฉันเอามือกด ฉันนึกว่ามันเฟิร์นอันสูงๆ พะนะ ที่ไหนได้เป็นเห็ดแตกเปาะ หักเปาะเลย กาสิเอาดอกใหญ่ๆ อยู่ใต้เฟิร์นก็สิบานแหน่จักหน่อยเนาะ ก็คือบ้านเฮาไปหาเห็ดอันนั้นน่ะเนาะ
เห็ดมันปู
เห็ดมันปู เห็ดอีหยัง
เห็ดมันปูคือกัน
เออ มันก็ชื่ออันเดียวกันนะ แต่บ้านเฮาก็สิเหลืองเหลืองเหลืองอร่าม คืองามมากแท้
มันดอกน้อยเนาะ บ้านเฮาดอกน้อย
น้อยๆ แน่เต็มอยู่ เรียงแถวกัน คนโน้นให้ก็ นั่นน่ะติดฝาแฝดออกมาเล่น โอ้ยเขาก็เอาซ้ำนี่ล่ะไปขาย ตอนบ่มีน้ำหนักพวกนี้เต็มอัญญะอยู่บ่เคลียร์บ่ได้เลยเอาปกไว้นี่เอาไว้นี่แหละ มันหลายโพด
หายเลือดมันไม่ใช่หลาย
ฮะ
ไอ้โตก็หายเลือดมันไม่ใช่หลาย
อันตัวที่อยู่น้ำมัน
<laughs> ยุงนี่ล่ะ
โอติ มันเป็นหยังคือบ่แกงแซ่บๆคือเห็ดบ้านเฮาเนี่ยวะ
มันกินมันแห้ง
แต่ว่าวิตามินนี่เป็นเลิศ แม่นเหมิดเนาะขอรอขี้เหร่พูดนะแม่นเหมิด เอามองสิเยาะขาลงกับบ่มีเนาะหลายหลายงานเหยียบอ่ะจงไว้ผู้อื่นกินน้ำ
ผู้เฒ่าบ้านนี้
ผู้เฒ่า
คือสิมาบ่ได้แล้วแหละเรา เราย่างบ่ค่อยไหวแล้ว แต่ก่อนเราหลาย
โอ้ย ตรงกลางจนบ่มีปัญญาเก็บน้อยๆแน่ๆโอ้ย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 บ่มีหม่องลงขาจ้าโอ้ยหม่องลงขามันหลายหลายดอกหน่อย มาเข้าไปใส่ปีนี้
อยู่นี่แหละ
ติ
มันลมมันบ่ค่อยทางนี้ค่ะ
เออมาปากเปาะ
มันก็มันก็จะมี หยุดตรงนี้เปาะมาเด้อ ตั้งที่ดี มันช่างยามเช้าเวลาเราปั่นจักรยานไปเดี๋ยวนี้เราปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานมันก็เห่าเฮาไป
เอ้า เขาปล่อยไปเฮาทั้งปุ่นติ เขาปล่อยไปเฮาทั้งหน้าบ้านปุ่นติ
มันเฮ็ดอันคอกให้มันอยู่ข้างบ้านนั่นเด้อ
หาหม่องสิเหยียบขาลงก็บ่มีมันหลายหลาย
เฒ่าสองเฒ่าคุยกันไปเฮ็ดหยังกันเนาะ ผัวกูปลุกระดม
ดอกใหญ่หญิง จุ่มนี่ดอกบานแล้ว โอ้ย ยุงก็ได้เนาะ จะเป็นหลายคัก จุ่มนี่ดอกบานจะลงจุ่มนี่ดอกบานแล้ว เห็ดหนานี่มันบานจะประมาณนี้เนาะ บานบ่งามเนาะ ก็เล่นออกเป็นจุ่มจังซี่ก็สิ ดอกน้อยก็สิเหลือชีวิตยากอยู่แล้วนี่ เพราะว่ามันได้หักเอาแหมมันก็สิกระทบกระเทือนก็สิไม่แห้งตายก็สิคือเก่าหั่นตัวนี้
กูบอกว่ามึงถ่ายวิดีโอเด้อตอนนี้
เออ
โอ้ย มึงจะเอาเสียงลงเด้อตุ้ย มึงตัดต่อได้บ่
ตัดได้
เออ มึงตัดเสียงออกเด้อ กูเว้าเรื่องการเงิน
คักแน่ไว้ล่ะ ดอกเห็ดก็ได้ เต็มอายะอยู่ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็จั่งซี้ก็คือสิเคลียร์ไป ดอกน้อยๆ ส่ำนี้คือสิเคลียร์ไป กินแกง คือสิหยำเปาะๆ แปะๆ ฮะ ยุงน่ะ โอ้ย ยุงสิหาม เอ้า นี่ ใหญ่ ใหญ่สุดคือสิส่ำนี่ล่ะ เห็ดหน้าแรก เริ่มแรกของปี น่ะ อันใหญ่อยู่ สะท้อนแสง โอ้ย ยุงก็ได้ เธอบ่ได้ทานั่นติ ยากันยุงติ
เอาแต่หูน้อย
โอ้ยเนาะ ยากันยุงมาแต่ว่าลูกเอาแต่หูน้อยๆ เอ้า เมื่อวานนี่เขาไปเมืองนั่น เขาก็บ่มียากันยุงขาย
เออเนาะ อ้าว อัน ฉันเมื่อวานฉันกินลูกชิ้นแล้ว ฉันก็กินข้าวกับผัก มันเป็นหยังมันอืดขึ้นเลยไหม
เออ
แน่นขึ้นเลย ลูกชิ้นไม่ใส่หยัง
เก็บมาเท่านี้ค่ะ มื้อนี้ค่ะ บ่ มาทำการตัดขาเนาะค่ะเนาะ
Så är det nog. Och det är konsensus att ja, så är det nog. Förstår du? Men det finns ingen forskning som visar att det har hjälpt. Det finns ingen.